สวัสดีครับ คุณผู้ชมนี่คือรายการแห่งแนวคิดเกาะติดเทรนด์ที่จะนำเสนอเรื่องราวและวิธีคิดของเหล่าคนดังที่ประสบความสำเร็จระดับล้านวิว และนี่คือรายการคนล้านวิว และแขกล้านวิวในวันนี้นะครับ จากอดีตเธอเป็นนักธุรกิจนะครับ มีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คน แต่ชีวิตกลับกลายมาเป็นหนี้ สามสิบ ล้าน เธอเอาชีวิตเข้าสู่ในโลกของออนไลน์ และประสบความสำเร็จนะครับ เธอจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ไปพบกับเธอเลยครับ
ครูพี่พรเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์นพเก้าไทยแลนด์เจ้าของแฮชแท็กมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า ล้าน ในแฮชแท็กครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์และเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านมากกว่า หกสิบแปด ล้าน
ขอเชิญพบกับครูพี่พรแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ สวัสดีครับครูครับเชิญนั่งเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณครูพี่พรด้วยนะครับ วันนี้โอ้โหขับรถมาไกลด้วยนะฮะ เป็นไปเป็นมายังไงครูพี่พรจากเห็นบอกว่าเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจเป็นร้อยล้าน แล้วก็มีลูกน้องเนี่ยเป็นร้อยคนเลย
ค่ะ
ทำแทบทุกอย่างแล้วกลายมาอยู่บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะ TikTok เนี่ยเห็นบอกว่าคนเข้าไปดูอะฮะตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
อยากให้พี่พรแนะนำตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วชื่อชนิตาแดงวิชัยนะคะแต่ว่าในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เขาก็จะเรียกกันว่าครูพี่พรใช่ค่ะ
ครับ ครูพี่พรอ่าอ่าครับ
ครูพี่พรแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราสอนฟรีผ่านสื่อโซเชียล
อ่าอ่าครับ อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่ทำให้คนได้รู้จักกันเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแล้วแล้วครูพี่พรเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร
story ค่ะ story ของคน
อ่าอ่า
ที่ป่วย คนสิ้นหวัง คนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง คนที่คิดว่าเราไม่มีทางออก
อ่า
จริงๆแล้วทุกอย่างบนโลกใบนี้มีทางออกทั้งหมดค่ะ พอเราเจอค่ะ
อ่าฮะ
เราก็อยากถ่ายทอด เราจึงนำประสบการณ์ชีวิตจริงๆของเรามาถ่ายทอดผ่านโลกโซเชียลค่ะ
คุณครูพี่พรครับ ผมอยากทราบเหลือเกินนะว่าครูพี่พรเนี่ยเข้ามาในโลกของออนไลน์ได้อย่างไร เพราะจากดูประวัตินะครับครูพี่พรทำธุรกิจมาหลายอย่างเหลือเกินถูกไหมครับเนาะมีพนักงานเนี่ยเป็นร้อยคนเลย
ค่ะ
แต่ก็เกิดจุดเปลี่ยนจากธุรกิจที่ทำอ่ะแล้วก็กลายเป็นติดลบตั้งสามสิบล้านถูกไหมฮะแล้วมาสู่ในโลกของออนไลน์เนี่ยได้อย่างไร ผมอยากให้คุณครูพี่พรนะครับช่วยแนะนำนะครับเพื่อผู้ชมทางบ้านนะครับจะได้รู้จักคุณครูมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ก็จากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หลังจากป่วย คือป่วยนี่คือเกิดจากการที่คลอดลูกค่ะ หลังจากคลอดลูกเกิดเอฟเฟกต์ร่างกายเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาด แล้วก็ผ่าตัด ผ่าตัดด่วนหลังหลังคลอดลูก อ่า ก็ทำให้ธุรกิจอะค่ะ กลับมาทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งอะนะคะหลังจากผ่าตัดเสร็จ
อืม
ทำให้ตอนแรกก็ธุรกิจก็ไปได้เรื่อยๆอะค่ะ มาพีคตรงที่ว่าหลังจากห้าปีอะนะคะหลังจากผ่าตัดกลับมาห้าปีค่ะ กลายเป็นว่าเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดเพิ่มต้องไปผ่าตัดรอบสอง
อืม โอ้โห
ค่ะ รอบนี้คุณหมอไม่ไม่ผ่าให้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากที่เราผ่าตัดไม่ได้แล้วร่างกายเราไม่ไหวแล้วเราก็ปิดกิจการทำให้เรามีหนี้ค่ะ
อันนี้แหละจุดเปลี่ยนที่ครูพี่พรบอกว่าต้องมาทำอะไรสักอย่างแล้วถูกไหมฮะอ่าเอาเลยฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปพูดคุยแบบเจาะลึกนะครับหลังจากที่คุณครูพี่พรนะครับเลือกจากธุรกิจออฟไลน์มาเป็นออนไลน์มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับแต่มันเป็นทางรอดแล้วผู้หญิงคนนี้นะครับทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพบกันพักสักครู่เดียวครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นยังไง โลกออนไลน์เริ่มทำอะไรก่อน
ค่ะเริ่มเริ่มจากการตั้ง Facebook ของตัวเองก่อน
อ่า Facebook Facebook คนตาม
ใช่ใช่ค่ะ สิบหลักสิบคนค่ะ
สิบล้านคน
สิบคนค่ะ <laughs> ค่ะ
สิบคน
สนับสนุนโดยนพเก้า ไลออนมอลล์
กลับเข้าสู่รายการคนล้านวิวในช่วงที่สองนะครับรายการแห่งแนวคิดเกาะติดเทรนด์ที่จะนำเสนอเรื่องราวและวิธีคิดของเหล่าคนดังที่ประสบความสำเร็จระดับล้านวิวและนี่คือรายการคนล้านวิวตอนนี้นะครับเราพูดคุยอยู่กับคุณครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะครับคุณครูพี่พรครับเห็นบอกว่าจากทำธุรกิจ มีพนักงานเป็นร้อยคนเลย กลายมาเป็นติดลบสามสิบล้าน เข้าสู่โลกออนไลน์ ถูกไหมครับอันนี้อันนี้คือคือจุดเปลี่ยน
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงฮะ โลกออนไลน์เริ่มทำอะไรก่อน
ค่ะก็เริ่มต้นจากการเล่นมือถือ
เล่นมือถืออ่า
ค่ะ ก็คือไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลไม่รู้จัก Facebook ไม่รู้จักโลกที่เขากำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าฮะ
เริ่มจากการเปิด Facebook เล่น Facebook ไถ Facebook เหมือนคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเห็นเฮ้ยทำไมเขาถึงมาทำการค้าขายกันใน Facebook ทำไมเขาถึงทำอันนู้นทำอันนี้ก็เหมือนสนใจอะค่ะ
อ่า
เริ่มจากการสนใจเริ่มจากการเลื่อนฟีดดูมีการขายสินค้ามีการมาพูดอะไรกันก็ไม่รู้
อ่า
แนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนใจแล้วก็เข้าไปศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กลายมาตั้งแฟนเพจของตัวเอง
ค่ะเริ่มเริ่มจากการตั้ง Facebook ของตัวเองก่อน
อ่า Facebook Facebook คนตาม
ใช่ใช่ค่ะ สิบหลักสิบคนค่ะ
สิบล้านคน
สิบคนค่ะ
สิบคน
<laughs> ค่ะ
อันนั้นคือเริ่มต้น
เริ่มต้นค่ะ
อ่า และหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นแฟนเพจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แฟนเพจชื่อ
เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านค่ะ
อ่าตามเพจเลยไหมตามปกไหม
ตามเพจเลยค่ะตรงปกเลย
ตามปกเลย ตอนนั้นมีแบรนด์ยัง
อ่ามีแบรนด์แล้วค่ะ
อ่ามีแบรนด์
มีแบรนด์แล้วค่ะ
ก็คือเล่าผ่านแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคแล้ว มันมันเป็นยังไงอ่ะคนถึงติดตามเอ่อในคลิปเนี่ยไปดูตั้งหกสิบเจ็ดล้าน
ค่ะ
เออมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เริ่มจากจริงๆแล้วเราเราก็มองโลกปัจจุบันนะคะ
ครับ
คนเราก็มีบอกว่าไม่เก่งทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่รู้เราเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมาถ่ายทอดเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเก่งไม่เคยทำได้ในโลกโซเชียลพอเราจับประเด็นตรงนี้ได้อะค่ะเราก็ออกมาแบ่งปัน
ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเรื่องจักระ ฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่สวัสดีจ้ะพี่น้อมฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่นะแต่จริงๆแล้วมันคือการทำลมปานซึ่งครูเรียนมาแล้วตั้งแต่ครูไปเรียน เอ็น แอล พี ครูไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนเรื่องจิตวิทยา โดยผ่านลมปาน แล้วครูก็ได้ยินจากครูคนนี้แหละเรื่องของจักระตอนแรกแต่ครูไม่คุ้นชินครูคุ้นชินแต่คำว่าลมปาน จักระก็คือแล้วเราเรียนคือตอนนั้นน่ะเรียนเรียนเพื่ออะไรอย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าครูเคยเป็นเหมือนโรคซึมเศร้า มันเหมือนติดเราอะทุกคนโรคซึมเศร้าอะมันเป็นในช่วงของตอนที่ครูเป็นหนี้แล้วหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้เลยว่าจะหาเงินสามสิบล้านมาใช้หนี้ได้ยังไงไม่รู้เลยต้องมีวิธีไหนต้องทำยังไงต้องไปยังไงต่อชีวิตกูต้อง แล้วแล้วมันไม่อยากอยู่ เพราะมันไม่ได้ถูกฝึกอะค่ะให้มาต่อสู้กับสิ่งนี้
อ่ะฮะแล้วมาต่อยอด
ค่ะ
TikTok ได้ยังไง
ค่ะ TikTok เกิดจากการที่เราไลฟ์แบ่งปันนี่แหละค่ะในเพจแล้วเรามีทีมงานค่ะเป็นทีมตัดต่อเป็นทีมทำภาพเป็นทีมในในบริษัทนะคะแล้วก็ทำภาพ
อือฮึ อือฮึ ครับ
การตัดต่อนี้แหละค่ะส่งให้ทีมเราที่ ประมาณเป็นหลักหมื่นคนนะคะ
โอ้โห
แล้วทุกคนก็นำไปลงใน TikTok
อ่า
ค่ะพร้อมๆกันหนึ่งคลิป ถูกทุกช่องเอาไปลงเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันนี่คนเข้าไปดู
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านวิว
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านวิว
ค่ะ
คลิปไหนที่มันพีคแล้วมีคนดูเป็นล้านมา
โอ้เอาเด่นๆเลยก็
ครับ
คลิปกราบผัวคลิปงู
เดี๋ยวนะ
<laughs> ค่ะ
ผมไม่ได้ฟังผิดนะ
ค่ะ
คลิปกราบ
ผัวค่ะ
สามีเนี่ยนะผัวเนี่ยนะอ่ะโอเคอ่ะมันเป็นยังไงครับเป็นยังไงคลิปนั้น
กราบสามีนี่แหละค่ะใช่แต่คน คือจริงๆมันเกิดจากการที่เราไลฟ์อะค่ะ
ร้อยวันพันปีเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องการกราบสามีพอไปเรียนเขาบอกว่าการกราบสามีจะทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่เหรอวะ คำถามเยี่ยมมากค่ะหนึ่งปีเต็มๆที่ไปเรียนนะคะในปีแรกเนาะ เรียนหมดไปครึ่งล้านในปีแรกที่ไปเรียนนะคะคุณตอนที่เขาให้กราบสามีสามีดีไหมดีมากแต่กราบไม่ได้ทำไมฉันต้องกราบเขาว่าฉันหาเงินได้มากกว่าเขาอีกฉันเก่งกว่าเขาอีกฉันอันนู้นฉันอันนี้ฉันอันนั้นเยอะมากค่ะเพราะไม่ได้มองสิ่งที่เขาดีแต่มองสิ่งที่เราเด่นเข้าใจเนาะเรากราบในสิ่งที่ดีของเขาอะค่ะเขามีอะไรดีให้กราบกราบขอบคุณกราบขอโทษกราบขอขมากราบอโหสิกรรมแบบนี้ค่ะกราบไปกราบมาเงินเข้ากระเป๋ากราบไปกราบมานี่แววว่าจะซื้อแหวนเพชรให้วงละสองสามแสน กราบไปเถอะคุณกราบไปเถอะวันใดวันหนึ่งแหละคุณเชื่อครูเหอะกราบไปนะคะ เปลี่ยนบางคนสามีกินเหล้าเมายาสามีเลิกเหล้าเลิกยาบางคนผัวให้เงินเดือนละพันเอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่นเราเราเราเป็นคนที่จะบอกตัวเองว่าเราเก่งแล้วเราเก่งมาตลอดเราเรียนเก่งเราได้ที่หนึ่งเราเราเรียนเก่งมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือสามีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ทำให้เราดูเหมือนจะข่มเขา แต่พอมาวันหนึ่งอะค่ะที่ที่เราเหมือนเราทุกอย่างในชีวิตเราเฟลอะค่ะเราไปเรียนเราเคยไปเรียนเขาเคยบอกว่า ถ้าผู้หญิงเราอะค่ะกราบสามีแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
โอ้มันยากเหมือนกันนะตอนแรกนะใช่ไหม
เอายากมากค่ะยากมากต้องต้องยอมรับว่ายากเพราะว่าเรามีอีโก้ด้วยความที่เราเรารู้สึกว่าเราอะเหนือทุกอย่างเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่หลังจากที่เราต่อต้านมาเป็นปีอะค่ะเราก็ตัดสินใจอะค่ะว่าจากชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้นเราลองกราบสามีเราก็กราบไปอย่างนั้นน่ะนะคะกราบแบบเขินๆอายๆแอบกราบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า หมายความว่ากราบแต่ตัวนะไม่ได้จิตใจกราบถูกไหมอ่าใจไม่กราบอ่าอ่า
ใจไม่กราบใช่ค่ะใจไม่กราบค่ะก็กราบไปแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นมันมันมันกลับ เป็นจุดพีคอะค่ะสามีเรา ทำอะไรก็สำเร็จเงินเข้าเยอะมาก
ถ้าพูดถึงครูพี่พรในโลกของออนไลน์
ค่ะ
จุดเด่น คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
จริงๆแล้วสร้างแรงบันดาลใจค่ะ
ครับ
ค่ะเอาชีวิตตัวเองอะค่ะมาบอกผู้คนว่า
อืม
เราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด
อืม
แต่เราอะเกิดมาเพื่อเก่งค่ะ
โอ้โหไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด
ค่ะ
แต่เราเกิดมาเพื่อเก่ง
เพื่อเก่ง
คำนี้มันสอน
ค่ะ
ได้กับทุกคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากคลิปกราบสามีมี
ค่ะ
คลิปไหนที่ประทับใจอีกไหมฮะ
อ่าคลิปที่ทำให้คนรู้จัก
ครับอ่าอ่า
ไปเดินห้างไปทานอาหารหรือไปที่ไหนทุกคนจะจำได้หมดถ้าเปิดแมสปุ๊บ <laughs> ครูพี่พรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คลิปเปิดพี่พี่พรเลยคือ คือ
คือคลิปสายมูค่ะหรือคลิปดูดวงราศีมังกรปีหกห้าฟังนะคะคุณจะเป็นดวงที่ มีโชคเกี่ยวกับการค้าขายใหญ่ที่สุด ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นลูกจ้างใครไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นแม่บ้านไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใครคนราศีมังกรคุณต้องเสริมโดยการค้าขายค่ะจำไว้นะ คนราศีกุม ปีหกห้าหยิบจับอะไรปังทุกเรื่อง อยากได้อะไรก็ได้อยากขายอะไรก็ขายดีคนราศีมีนค่ะฟังนะคะคุณจะได้อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆชีวิตใหม่ๆอะไรที่ใหม่จะดีขึ้นสำหรับคนราศีมีนฟันธงค่ะ คนราศีเมษฟังนะคะคุณจะเด่นมากในเรื่องออนไลน์แม่เจ้าคนราศีเมษนะคะจะเด่นมากในเรื่องของออนไลน์ติดต่อต่างประเทศนะคะถ้าคุณได้ออกหน้ากล้องคุณจะดังยิ่งกว่าซุปตาดารา
เอ่อเป็นคนชอบเรียนศาสตร์ดูดวงศาสตร์ตัวเลข
อ่ะฮะ
ไปเรียนมาค่ะแล้วไม่ได้ไปเรียนมาเพื่อมาดูให้ใครนะคะชอบเป็นคนชอบแล้ว
อือฮึ
เอามาแบ่งปันใน เวลาเราไลฟ์เป็นการแบ่งปันสนุกสนานนะคะเป็นคนเป็นคนสนุกก็จะไลฟ์ดูดวงไลฟ์ดูตัวเลขให้นะเอ่อโทรศัพท์คุณต้องมีเลขนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อ่ะฮะ ในช่วงหน้านะครับก็จะมีคำถามจากทางบ้านนะครับที่ฝากมาถามถึงคุณครูพี่พรเราไปดูกันนะครับว่าช่วงหน้าคำถามที่คนทางบ้านเนี่ยอยากถามคุณครูพี่พรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราพักกันสักครู่เดียวครับ
การยิงแอดคือเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กเพราะเราเรียนรู้ว่าถ้าคนมีทุน ยิงแอดเมื่อก่อนนะคะก็
ก็ต้องใช้เงินว่างั้น
ใช่ใช้เงินเยอะ
อืม
เราบอกว่าเราอยากปั้นรากหญ้าเราอยากให้คนรากหญ้ามีชีวิตที่ดีรากหญ้าไม่มีเงินยิงแอดค่ะ
อืม คุณครูพี่พรครับช่วงนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะฮะ มีคนที่เขาสงสัยอ่ะอยากจะรู้อ่านะครับนะเดี๋ยวครูคุณครูพี่พรช่วยตอบด้วยนะ
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับนะ คำถามแรกนะครับ
ค่ะก็เป็น เอฟ ซี ครูพี่พรนะคะ ติดตามตั้งแต่เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน ติดตามใน TikTok ด้วยครูพี่พรดังมากในโลกออนไลน์ตอนนี้อะค่ะ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะ ก็จะมีคนที่เขาแบบโปรไฟล์ดีๆ เขาชวนทำธุรกิจหรือว่าลงทุนเปิดบิลหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ แล้วก็คือดูดีดูน่าสนใจมาก แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอย่าไปทำนะธุรกิจออนไลน์ มีการหลอกลวงกัน มีการแบบขายฝัน อยากจะฟังมุมมองของครูพี่พรนะคะ ว่าคิดต่อเรื่องนี้ยังไงในฐานะเป็นคนออนไลน์นะคะ
ถามว่ามองว่ายังไงเอ่อเท่าที่เราดูอะค่ะไม่มีใครอยาก ดูแม่ค้าขายแล้วยากจน ขายแล้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงขายแล้วไม่มีจุดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นค่ะมันเป็นหนึ่งในการตลาดหรือหนึ่งในวิธีการมากกว่าค่ะแต่จริงๆแล้วสำหรับแบรนด์ที่เราทำนะคะเรามองว่าการที่เราออกมาโชว์แล้วอะเราต้องบอกวิธีการ
อืม อืม อืมอืมอืม
วิธีคิด และวิธีทำค่ะ
ไม่ใช่ขายสักแต่ขายอย่างเดียว
ใช่ค่ะไม่ได้ให้ออกมาบอกว่าฉันขายแล้วฉันมีร้อยล้านฉันมีพันล้านฉันมีบ้านฉันมีรถรถฉันราคาสิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คืออันนี้มันเป็นแค่หนึ่งในกลยุทธ์เรียกว่ากลยุทธ์การตลาด
คุณครูพี่พรครับคำถามที่สองนะฮะ
ธุรกิจของครูพี่พรเนี่ยเติบโตมาก มีทั้งตัวแทน มีทั้งแบบยอดขายที่เติบโตมาก แต่ว่าไม่ได้ยิงแอดเลย อันนี้คืออยากจะทราบว่าทำไมครูพี่พรไม่ยิงแอด แล้วก็ไม่ให้ ไม่ได้สอนให้ตัวแทนเนี่ยยิง ad กันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นล่ำเป็นสันเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ เพราะว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยเข้ามาออนไลน์แล้วเขาก็โฟกัสยิง ad เลย แต่ว่าครูพี่พรไม่ทำในเรื่องของการยิง ad อยากทราบเหตุผลค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเราอาจจะคิด แตกต่างค่ะการยิง ad คือเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็ก เราลองมองภาพนะคะ เพราะเราก็เรียนยิง ad มาเหมือนกันค่ะเริ่มต้นจากการที่ไปศึกษาแต่สุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะไม่ยิง ad เลยเพราะเราเรียนรู้ว่าถ้าคนมีทุนยิง ad เมื่อก่อนนะคะก็
ก็ต้องใช้เงินว่างั้น
ใช่ใช้เงินเยอะ
อืม
แล้วลูกค้า
เราไม่อยากสอนแบบนั้น
ก็จะไหลมาที่คนมีเงินใช่ค่ะทีนี้ถ้าตัวแทนเรารายย่อยหรือเราบอกว่าเราอยากปั้นรากหญ้าเราอยากให้คนรากหญ้ามีชีวิตที่ดี
อืม
รากหญ้าไม่มีเงินยิง ad ค่ะ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
เราจึงใช้ วิธีการของเราอะค่ะ ให้ทีมงานเราตั้งแต่เฮดอะค่ะลงมาถึงคนตัวเล็กอะค่ะช่วยกันเป็น ad โดยไม่ต้องใช้เงิน
อืม
ถ้าเราโพสต์ เราช่วยกันแชร์ คนหมื่นคนแชร์คนหนึ่งคน มากกว่าการยิง ad ค่ะไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
กับครูพี่พรครับ ถึงตอนนี้อยากให้ฝากอะไรถึงครีเอเตอร์มือใหม่ หรือว่าคนที่กำลังเข้ามาในโลกของออนไลน์ครับ
ทุกคนทำได้นะคะอยากให้ทุกคนค่ะอย่าท้อตอนนี้หลายๆคนเข้ามาแล้วท้อนะคะไม่เป็นก็เป็นได้ทำไม่ได้ก็ทำให้ได้ค่ะมันง่ายแค่นี้เองค่ะแค่ตัดสินใจค่ะ
คุณครูพี่พรช่วยฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะฝากติดตามนะคะเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านแฮชแท็กครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้าที่ช่อง TikTok ค่ะ
วันนี้ทางรายการคนล้านวิวต้องกราบขอบพระคุณคุณครูพี่พรมากๆนะครับ วันนี้ที่ ให้เกียรติกับทางรายการเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ